โรงเรียนบ้านเขือง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล การปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านเขืองรุ่งเรืองเป็นสีสง่า
ทุกท่านค่ะ
มุ่งพัฒนา
โรงเรียนบ้านเขืองตั้งอยู่เลขที่
หวังสร้างสรรค์เด็กไทย ให้มีความรู้คุณธรรมความจำ
227 หมู่ 3 ตำบลบ้านเขือง อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 1 ปัจจุบัน โรงเรียนเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 และในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวน 214 คน ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 45 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 125 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 44 คน ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการ สมพร สารบัญ ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 16 คน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่ ทางโรงเรียนบ้านเขืองได้มีแนวทางการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน เพื่อควบคุมและสร้างความปลอดภัย จากการลดการแพร่เชื้อโรคในสถานศึกษา คือการจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบ on hand หรือการแจกใบงาน โดยให้นักเรียนมารับและส่งใบงานกับครูประจำชั้น หรือครูประจำรายวิชา สัปดาห์ละ 1 ครั้ง และจากการสอนรูปแบบ on hand พบปัญหาว่านักเรียนบางคนไม่เข้าใจในเนื้อหา จึงไม่สามารถทำใบงานได้ ครูผู้สอนจึงได้แก้ไขปัญหา โดยการสอนก่อนมอบใบงาน เป็นกลุ่มขนาดเล็ก จำนวน 3-6 คน กิจกรรมของโรงเรียน ครูผู้สอนมีการแจกใบงาน นม และเงินค่าอาหารกลางวันให้นักเรียนในวันจันทร์ ถ้านักเรียนคนไหนไม่สะดวกมารับใบงานในวันจันทร์ สามารถมารับใบงานในวันอื่นๆได้ โดยติดต่อคุณครูประจำชั้น และคุณครูประจำรายวิชาของตนเอง โรงเรียนบ้านเขือง ได้แจกเงินช่วยเหลือเยียวยาด้านการศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับนักเรียนทุกคน เป็นเงินจำนวน 2,000 บาท จากการเยี่ยมบ้านนักเรียน พบว่าครอบครัวของเด็กหญิงสุจิตตาน้อยก้อม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นครอบครัวที่อยู่ในสถานะที่สมควรได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างยิ่ง ทางโรงเรียนจึงได้ประสานกับผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอเชียงขวัญ จนได้รับการพิจารณาสร้างบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ จากเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด การอบรมออนไลน์ของครู บุคลากร และนักเรียน ครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเขือง เข้าร่วมกิจกรรมค่ายทักษะชีวิต เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด และปัญหาทางสังคม สำหรับนักเรียนของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ท่านผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนบ้านเขือง เข้ารับการอบรมวิทยากรแกนนำ การพัฒนาผู้บริหารโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาแบบผสมผสาน ด้านการวิจัยระดับชั้นเรียน ระดับสถานศึกษา และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานนักเรียน จากการเรียนการสอนแบบ on hand พบว่านักเรียนส่วนมากมีปัญหาในวิชาภาษาอังกฤษ คือนักเรียนไม่สามารถแปลคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ ครูผู้สอนจึงได้จัดรูปแบบการเรียนการสอน โดยใช้เทคนิค Problem Based Learning เข้ามาแก้ไขปัญหา พบว่านักเรียนสามารถแปลคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ และสามารถเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้น
บอส บอส ซื้อ แคส คอส คอส จะขึ้นรถ เบิร์ด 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 ระเบิด ชูด โชด โชเซน เลือก
การเฝ้าระวังและการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ท่านผู้อำนวยการ คณะครู และบุคลากรของโรงเรียนบ้านเขือง ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครบทุกคน มีมาตรการคัดกรอง ครู นักเรียน บุคลากร และผู้มาติดต่อราชการทุกคน เช่น ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายหรือวัดไข้ การสวมใส่หน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยก่อนเข้าโรงเรียน จัดให้มีจุดล้างมือด้วยสบู่เหลว และล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลอย่างเพียงพอ โรงเรียนบ้านเขือง พร้อมให้บริการประชาชน ในการใช้อาคารสถานที่ ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับกลุ่มเป้าหมายในเขตพื้นที่อำเภอเชียงขวัญ โรงเรียนบ้านเขือง ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส การดำเนินงานของหน่วยภาครัฐ ITA ในปีพุทธศักราช 2564 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนติดอันดับท็อป 10 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ผ่านการรับรองสถานศึกษา สะอาด ปลอดภัย ป้องกันโรคโควิด -19 ของไทยสต็อปโควิด กรมอนามัย เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นโรงเรียนสีขาว เป็นโรงเรียนโครงการโรงเรียนสุจริต เป็นโรงเรียนประชารัฐ เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินออนไลน์ การประกันคุณภาพภายนอกรอบ 4 ผลการประเมินระดับดีทุกระดับและทุกมาตรฐาน โรงเรียนบ้านเขือง ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผล การปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษา ไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ